Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินาถเตชะธีรวัฒน์เลขที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภมิตร วิตังกุลเลขที่สิบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิยาดาสอนแก้วเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
โครงงานสิ่งประดิษฐ์ชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าเครื่องวัดค่าปริมาณแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศค่ะ ซึ่งเกิดจากปัญหามลพิษทางอากาศในปัจจุบันมีเพิ่มมากขึ้น สาเหตุหลักส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ท่อไอเสียของรถมีการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ จึงเกิดปริมาณแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศเพิ่มมากขึ้นค่ะ คณะผู้จัดทำจึงเลือกวิธีการแก้ปัญหาโดยการประดิษฐ์เครื่องวัดค่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ เพื่อที่จะได้ตรวจวัดค่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศค่ะ
ในส่วนของการทำงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์และจะแสดงผลมายังหลอดไฟ แอล อี ดี โดยสีเขียวหมายความว่ามีค่าแก๊สทั้งหมด ห้าสิบถึงสี่ร้อย พี พี เอ็ม สีเหลืองหมายความว่า สี่ร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย พี พี เอ็ม และสีแดงหมายความว่า หนึ่งพันหกร้อยถึงหกพันสี่ร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ ทั้งหมดนี้จะใช้ภาษา Arduino ในการสั่งการผ่านสาย ยู เอส บี มายังบอร์ด Arduino Uno เป็นตัวควบคุมเซ็นเซอร์และหลอดไฟ แอล อี ดี ค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือแหล่งกำเนิดพลังงาน เราจะใช้ถ่านไฟฉายทั้งหมด สี่ ก้อน จำนวนโวลต์คือ หนึ่งจุดห้าโวลต์ค่ะ
โดยคณะผู้จัดทำได้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ และเขียนโค้ดลงในบอร์ดต่อเป็นวงจร เครื่องวัดค่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ สรุปผลชิ้นงาน ปรับปรุงแก้ไข ให้ชิ้นงานมีประสิทธิภาพมากที่สุด รวมถึงเก็บรายละเอียดชิ้นงานต่างๆ จัดทำรูปเล่มรายงาน สามารถสรุปได้ว่า เครื่องวัดค่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์สามารถตรวจวัดปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ในอากาศ และทราบถึงค่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ในพื้นที่บริเวณนั้นๆได้ค่ะ